งานด่วนครับ งานด่วน ไป เปิดกระจกไว้นิดนึงครับ โอ้ ตอนนี้ก็ ยังไม่ได้ไปไหนครับตัวนี้ได้กี่ตัวแล้ว ตัวนี้เอามาสร้างใหม่นะ หนึ่งสองสามสี่ห้า สร้างใหม่ตัวนี้เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วครับ ตัวนี้แหละ หนึ่งสอง โอ้ เทรลเลอร์ก็หัวก็เสร็จแล้วนะครับ อ่ะ ก็จะไปไหนกันเนี่ย โอ้โห ก็เตรียมพร้อมหมดแล้วนี่ ขึ้นรถอีกแล้วนี่ น่าจะไปเจาะ โอ้
ลงวันกันนะ
สมรุง เร่งมาเลย
ช่วยแต่เองเลยเนาะ ช่วยอะไรเองก็โมไม่ราจู
เธอเธอโอ้
เราโม เราโมเรื่อง อยู่ล่าเลย ก็ก็ไว้ไว้ก็เพียงเพียงนั่น เออเมียนรุน
บ้าบ่เนาะ
บ้าเนาะ
เมียนรุน
อันนั้นสดๆเฮ้ยมัน
เออ
ตะเกียได้นี่
ชิดนะตะเกีย เนี่ยคุย
เชื่อม เส้นเลือดลุก ได้อาร์
เตรียมของครับไปเจาะ ที่ สังขะนะฮะ
ผมยังสามารถอาร์บัน ได้เลย เฮ้ย
เตรียม
เรื่อยนี่ รถบ้านบ้าน
หนักนะเราอ่ะ โอ้ การหนักการหนัก นะ ยกกระชนครับ ตอนนี้จะไปเจาะสองที่นะครับ รอติดตามชมได้เลยว่า เขาจะเจาะกันยังไง ซอเกียร์เสร็จยังไง เกียร์เสร็จยัง
ใกล้แล้ว
ใกล้อะไรใกล้ได้เกียร์ละ <laughs> คันนี้หรือว่าใกล้แล้วคันนี้ บ้านผมเขาเตรียมพร้อมจะออกแล้ว
ไปเลยแล้ว
<laughs> รุ่ยอ่อย
rồi là ai rồi đưa được căn rồi
ตู้เนอะนู้นเกียร์กลุน
ตู้ตุ้มตุ้ม
มันเบอร์มือ
กินเบียร์ไม่ค่อยปวดหัวหรอก กินเหล้าขาวหน่อย
เลือดลงอ่อน ได้อ่อน
เรียกว่าสูบน้ำไม่ค่อยขึ้นนะครับมันมีอากาศเข้า ก็เลยต้องแปลงหน่อย
สิ่งเรียนหน่อยครับช้าหน่อยเก็บ
บ้านให้ อ๋อมือเงี้ยหรอวะ
เรียบร้อย จะด่านนู่นมาเชื่อมเรา เราแบบเมียนนะอันนี้ก็มา
มุมเลย พอดีเป๊ะ
เป็นบอ
พอดีเต้
เป๊ะเลย ย่า
เออ
โอ้พอดีแต่
จืดเลย
ดาพาพันเกลียวเลย
เออ
มาละเต้
อ้าวดอกดอกเล็ก
มันได้ยอดโจ้เลย
เกียดเลย
ไม่เจ็บตรง
บางปราบเองถ้าไปโจ้
เครื่อง เนี่ยมีปลั๊กเจ๊เอ๊ะเว้ย บ้านช่วยกัน
โอ้เวะเลยวะ โอ้ หน้ามาแล้ว มันน่าแวะ
นี่เธอ
งั้นมือเราเนี่ยจะเวียนเรา เรา
โอ้ แต่วินลือรถ ปองตุ้ย อลิงที่ปองทม
ว่าอะไรหัวหน้า หัวหน้าว่าไง ว่าไง
โอเคตกลง โอเคตู้ลงใช้เลย ความจริงคือ
คืออะไร
ดาวมีไว้เบิ้ง เอาตัวไหน เอาตัวไหน
ขึ้นรถแล้วครับ วันนี้ก็จะออกเดินทางสังขะนะครับ รอดูว่าที่สังขะเขาว่า น้ำท่วม น้ำ ท่วมกันแรงมากครับต้องไปดูครับว่า น้ำท่วมจริงไหม
โอ้ยได้ใจ เออได้ มูทูหรอก
รถเกี่ยวก็ซ่อมยังไม่เสร็จเลยครับ ออกเดินทางแล้ว เจาะบาดาลสองที่ครับ คงจะไม่นานหรอก